ทำการลาคืนเครื่องสักการะเดี๋ยวเราจะได้ นะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้เมตตาทำการ ครอบเศียรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
เดี๋ยวผมลืมไป ก็พอดีน้องซันนะครับ
ครับ
พร้อมด้วยทีมงานของคุณแพรวพราวแล้วก็ เอฟ ซี ของน้องซันทุกคนนะครับ มีวัตถุประสงค์ที่ จะมอบ ให้กับ มอบทุนให้กับโรงเรียนอนุบาลสันนะครับอนุบาลสันซึ่งเป็นโรงเรียน ของน้องซันตั้งแต่สมัยตอนที่เรียนประถมชั้นประถมนะครับ ตั้งแต่ป สาม นะครับ เกือบไม่จบอ่ะเกือบไม่จบ นะครับ ต้องให้คนอื่นดูแลถึงเป็นข่าวไงเรียนให้คนอื่นดูแลดูแลตลอดนะครับ ไหนๆก็เราก็อธิบายไหนๆก็พูดเลยนะไม่ได้ประจานหรอก ก็ให้คนอื่นเขาดูแลสมัยเด็กๆต้องมีเด็กถือกระเป๋าตามตูด ผมก็ต้องจอดรถคันหนึ่งไปนั่งดูลูกหน้าโรงเรียน นะครับไปนั่งดู ไปนั่งอยู่ในโรงเรียนบ่ายสองพอเห็นเพื่อนถือกระเป๋าให้ผมชี้เงี้ย ครับเขาต้องมีเบสตั้งแต่เด็กแล้วมีเบสจนติดพ่อติดพ่อไม่ใช่เหรอ ขอเชิญท่านรองท่านรอง ไม่เป็นไรเขาจะได้ไปแฝงไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตท่านรองครับ
ครับก็สวัสดีนะครับน้องซันนะครับแล้วก็ ทีมงานด้วยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึง หลวงพ่อนะครับ ผมนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสรรบุรีนะครับก็เพิ่งมาบรรจุใหม่อยู่ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วครับก็ก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึก ดีมากเลยครับที่ที่ได้มีโอกาสวันนี้ครับได้มาร่วมพิธีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มานะครับก็มากับคุณครูดำเนินนะครับก็เป็นคุณครูน้องซันมานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ที่ที่ คิดถึงน้องๆนะครับก็ได้มอบทุนนะครับให้กับน้องๆในวันเด็กหรือว่า ก็จัดกิจกรรมทั่วไปของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งน้องซันทีมงานแล้วก็ครอบครัวมากๆครับก็ขอให้น้องซันเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ มีแฟนคลับแฟนเพลงเยอะแยะมากมายเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อันอันนี้ก็เป็นของนางเอกด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามัน เป็นร่วมร่วมกันทำบุญนะครับร่วมทำบุญให้กับ ถือว่าเป็นวันเด็กให้กับน้องๆด้วยนะครับก็ก็นี่ครับมอบมอบเลย ขอบคุณครับ ถือว่าวันนี้เราได้ทำบุญหลายอย่างเลยนะ ผมว่าร่วมบุญเลยนะครับ ก็บุญนี้ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ทั้ง ทุกคนทางไลฟ์สดแล้วก็ที่มาหน้างานด้วย ซึ่ง ผมมองว่าการที่ไลฟ์สดไปครั้งนี้หลายๆคนนะครับ ก็อาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าเคยเห็นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่อย่างน้อย ผมขอให้บุญเนี้ย ทุกคนได้รับหมดเลยนะครับ จะมองในมุมชอบหรือไม่ชอบดีไม่ดี แต่อย่างน้อย ผมเอาบุญนี้ให้กับทุกๆคนเลยสำหรับงานวันนี้นะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็น ครอบครัวไหมครับพี่หมอบาสเลยหมอบาส
ครับช่วงนี้นะครับขอ นะอนุญาตนะเทวดาทุกๆพระองค์ทำการ ลาคืนเครื่องสักการะก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ ทำการครอบเศียร นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในพิธีกรรมในวันนี้นะครับ สาธุเสสังมังครังยาจามะ เสสังมังครังยาจามะเสสังมังครังยาจามะ พรหมานังอินทจริยังเทวตนังมุนิวรวัจนังครูอจริยัง สังเวยะทิพยโอชาอโรคยายาจามะ ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้นอบน้อมสักการะถวายเครื่องบัตรพีบูชาแด่ท่าน บัดนี้ได้เลิกงามยามดีข้าพเจ้าขอลาคืนเครื่องสักการะทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ขอเทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงได้โปรดเมตตา อนุญาตและให้คืนเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้และขอให้ท่านจงได้โปรดช่วยกันปลุกเสกให้เป็นสัพยาอาหารให้คุณให้โชคให้ข้าพเจ้าได้บริโภคเป็นยารักษา โรคภัยไข้เจ็บไปหายขาดให้มีแต่ความเป็นมงคลทุกๆประการขอเหล่าเทวดาทั้งหลายจงอนุญาตและให้คืนเครื่องสักการะเหล่านี้โดยพร้อมเพียงกันด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าเพลงพระเจ้าลอยถาดเชิดเกาลำ ครับก็สำหรับ พิธีกรรมในการสักการะถวายองค์การบูชา ต่อเหล่าเทพไทยเทวดาครูบาอาจารย์สุราริศทุกๆพระองค์ในในเช้าวันนี้ นะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี นะครับกระผมในนามผู้ประกอบพิธีกรรมอาจารย์นครินทร์เอี่ยมแสน นะครับไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมอบตอบสนองเจตนารมณ์ นะของคุณพ่อธนาธรคุณแม่จิราพร และน้องสันวงศธรและกัลยาณมิตรที่มาร่วมพิธีกรรมในวันนี้ นะครับก็จึงขออ้างอิงกับคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งเป็นสรณะอันประเสริฐสูงสุดของพวกเราทุกคนอีกทั้ง คุณงามความดีที่ทุกท่านได้ร่วมกันกระทำมาตั้งแต่เช้า จนถึงปัจจุบันนี้จงรวมกันเป็นเดชเป็นเดชะเป็นคารวะปัจจัยหนุนนำส่งให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญอย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครให้มีกินไม่ไหว ให้มีใช้ไม่หมดขอเทวดาทั้งหลายจงช่วยเสริมช่วยเพิ่มช่วยต่อช่วยติด ให้สิ่งที่ลูกปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จจงเจริญงอกงามไพบูลย์ไปด้วยจตุลพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุ วรรณะสุขะและพระปฏิภาณธนสารสมบัติจงบังเกิดแก่ทุกท่าน ทุกคนเทอญ สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพระโสติ ครับช่วงนี้ก็ เรียนเชิญน้องซันนะครับนะเป็น ท่านแรกเลยแล้วก็เรียนเชิญ คุณแพรวแพรวแสงทองด้วยแล้วก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับเรียนเชิญนะครับ นะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วม ในพิธีกรรมในวันนี้นะครับก็ นะมาร่วมครอบเศียร นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ขอรัตนา ขอรัตนาก็ขอรัตนาครูบาอาจารย์ทั้งทุกพระองค์เข้ามาปกป้องรักษาขอให้บรรดลบันดาลให้อยู่เย็นเป็นสุขมีสุขมีลาภมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติสิ่งที่ปรารถนาขอสมหวังสุขสมหวังเอวังโหตุ เอวังโหตุเอวังโหตุจงพานสำเร็จจงพานสำเร็จจงสำเร็จทุกเมื่อทุกเวลาขอให้พระฤาษีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรูปขอแม่บรรดลบันดาลปกป้องรักษา ขอมีโชคมีลาภตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดเอหิลาปังเอหิลาปังเอหิวังนะโมพุทธายะ นับเงินสิบล้านถึงเนี่ยนะ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะพระฤาษีเทวดา วันนี้ถือว่าเลิกดียามดีราศีดีชะตาดีมีทุกอย่างให้อารัธนาครูบาอาจารย์เทวดาพระอินทร์มาปกไว้ปกป้องนายโยมให้โยมนั้นมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยราปาเอปาติสารุขอผู้วังกรมผู้สูงผู้สุขเด็กจะนอนวันใครมาเดินมาไปมาผลมาสวดมาตังมาโกยมารวยขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอมาบันดาลบันดาลให้โยมนั้นมีแต่ความสุขมีความเจริญขอให้ พระฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดรูปขอให้มาดลบันดาลให้โยมได้งานได้เงินได้ทองได้สมบัติปรารถนาอย่างใดอย่างนั้นขอสมหวังเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุจงพานสำเร็จทุกเมื่อด้วยเถิดเอวังนะ นะ แบมือ แบมือ จับทุกร้านนะ มือไว้ เดี๋ยว ทำไมทำไมอาจารย์อย่างนี้ นี่เอาไว้เนี่ยเนี่ยไว้ติดตัวเพื่อป้องกันสิ่งร้ายนี่เมตตาโดยเฉพาะ นี่แล้วก็ติดตัวไป กินหมดคนหายหลุดหายหลุดตามที่ดีเลยนะ ป้องกันสิ่งร้าย คนละสิบอันได้ พิเศษอาจจะบอกพิเศษ พ่อพ่อมีครูบาอาจารย์แล้วเนี่ย ขยับมาใกล้หน่อย ครูบาอาจารย์เยอะเลย
เอ๊ะทำไมมีแต่คนทักผมวะ
วันนี้ถือว่าเลิกดียามดีราศีดีชะตาดีทุกอย่างขอพระนาครูบาอาจารย์เนี่ยบาบาเทมาที่สองผู้ปวงผู้สอนผู้สูงผู้สุข ดึงสนนมาตั้งคายมาเดินมาพันมาสวนมาสุขมาพระมาโกยมารวยขอพระฤาษีหนึ่งร้อยแปดรูปธนูป้องรักษา โดนบันดาลให้ได้เงินได้งานขอให้ร่ำขอให้รวยเอหิลาภาพเอหิวังเอวังเอหิลาพังเอหิลาพังขอให้ความสำเร็จต่อไปทุกเมื่อทุกเวลาด้วยเทินเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุก็ นะโมพุทธนะนะมาพระสัพพะนะโมติเอหิลาภานะกายติ แหวนเนี่ยเปลี่ยนของนี่ นี่นี่มันรั่วมันรั่ว
ฟังไว้นะ แหวนเปลี่ยนใหม่ใส่นิ้วกลางคนนี้มันหลวม
ไม่รวมมันรั่ว
จาน หลวงพ่อบอกให้เปลี่ยนแหวนใส่นิ้วกลางใหม่
ตอนนั้นเขาใส่นิ้วกลางอยู่ถูกแล้ว
แล้วหลวงพ่อหลวงพ่อแป๊บนึง ผมใส่ไม่ได้เดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยว
เปลี่ยนใหม่บอกเปลี่ยน
ใส่ใส่ไม่ได้ เขาบอกให้เปลี่ยนใหม่ ไม่ได้ไม่ได้
เอาวันนี้ถือว่าเลิกดียามดีราศีดีชะตาดีดีทุกอย่างขอให้ดวงดี โชคลาภดี เนี่ยนำขอรัตนาครูบาเนี่ยนำพอบาบาเรบาติบาตบาผู้องค์ผู้ผู้สูงผู้สุข ได้จะโตตะวันตั้งใครนำพอมามาเดินพระบ้านมาผลมาโทษทางขอพลสีต้องหนึ่งร้อยแปดรูปเขาป้องรักษา นมดันให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติเอหิลาฟังเอหิลาฟังเอหิลาฟังเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุก็ วันนี้เลิกดียามดีราศีดีชะตาดีดีอย่าแก้สิ่งขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองขอรัตนาครูบาอาจารย์เนี่ยโตโยมนาบาสเอบาสพิวบาสบุบาผู้อังบกังผู้สูงผู้สุขแต่ที่พุทธเจ้ามาดังใครมาอุตมามาเดินมาปั้นมาสมุนมาโทษมาทองมาโกยมารวยขอพระฤาษีตั้งหนึ่งร้อยแปดรูปขอปกป้องรักษาให้มีงานมีเงินมีทรัพย์สมบัติมีโชคมีลาภสิ่งที่ปรารถนาขอให้สมหวังเอวังโหตุเอวังโหตุวังตุยมพันธุลิทุกเมื่อด้วยเถิดเอละของเอละของเนชาลิติ รับสิบล้านเนาะ เลิกดียามดีราศีดีชะตาดีดีทุกอย่างขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีทองขอรัตนาครูบาเมียนบาเอบาติบาตพุทธบาผู้อังบงผู้สูงผู้สุขสิริเป็นต้นมาลังชัยมาเดินมาปันมาสมุนมาโทษมาทองมาโกยมารวยขอพระฤาษีตั้งหนึ่งร้อยแปดรูปปกป้องรักษาขอขอให้มันได้เงินได้งานได้โชคได้ลาภได้โชคขอให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังขอให้โชคดีเอนะชาลิติ อานิมนต์ เลิกดียามดีราศีดีชะตาดีดีอยากให้ขอรัตนาครูบาอาจารย์ปกป้องรักษามีโชคมีลาภ เนี่ยตัวโชคลาภบาสเอบาส ขอพระฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดรูปปกป้องรักษามาโดนดันให้ท่านทั้งนั้นเงินทอง ตั้งแต่วัน สุขอลามเลิกดียามดีเราดีดีชะตาดีขอรัตนาครูบาจำยันตัวโชคสาบาสเอบารุมาพูดว่าผู้ปูอังผู้ปูกังผู้ทรงผู้ตกเสด็จพระเจ้าสมณไทยมาเดินมามามาทวดมาทองประโคนมารวยขอรัตนาพระฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดรูปปกป้องรักษาที่หลักของเงินของระวังระวัง วันนี้เลิกดียามดีเราดีชะตาดีขอรัตนาครูบาอาจารย์เทวดาปกป้องรักษาให้มีโชคลาภเอบาติบาพูดว่าผู้ปูอังผู้กังผู้ทรงผู้สุขเสด็จพระเจ้ามาท่านไทยมาเดินพระพระมาทวดมาทองประโคนมารวยขอรัตนาพระฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดรูปปกป้องรักษาที่หลักของ
เดี๋ยวให้อาจารย์ครอบก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องไป ดูแลลูกศิษย์อีก ครับครับโชคดีครับโชคดีครับขอบคุณมากเดี๋ยวเย็นเจอกันครับ